เดี๋ยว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 ไอ้น้องน้องไปไหนไปไหน
เอ่อผมแค่แวะมาส่งผักผลไม้ให้เพื่อนผมผมก็กลับแล้วครับ
ไม่ได้กูบอกไม่ได้ก็ไม่ได้ ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมไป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 
ทำไมจะเข้าไม่ได้นี่มันบริษัทพี่ตีกับพี่ท็อปไม่ใช่เหรอพี่ฝากบอกว่าฝากมาหาแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ คุณพ่อฝากบอกเมื่อเช้าว่าไม่มีเพื่อนจนๆแบบนี้ สวัสดีครับบอส
เออชัยวันนี้ถ้ามีคนที่ชื่อฝ่ามาหามึงอย่าให้มันเข้าไปข้างในเด็ดขาดนะ
ครับบอส ไป ยังไม่ไปอีก
ไอ้ฟ้า อ้าวท็อป ฟ้าล่ะ
ไอ้ฝ่าเหรอกูไล่มันกลับไปแล้ว
ฮะ มึงไล่มันกลับไปแล้ว
ใช่ไง
นั่นมันพี่น้องเรานะ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี แต่นายบอกไล่มันกลับไป
เออดิวะ ไม่ไล่มันกลับไป จะชวนมันกินข้าวแล้วไง
ก็ควรกินข้าวด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> กินข้าวงั้นเหรอ มึงคิดว่าคนอย่างมันอ่ะคู่ควรนั่งร่วมโต๊ะกับเราไหม ก็แค่บ้านนอกคนหนึ่ง ตอนนั้นอ่ะพวกกูชวนมันมาทำงานในเมืองอ่ะ มันก็ไม่มาเอง แล้วมาตอนนี้เห็นพวกกูได้ดี เลยคิดที่จะมายืมเงินไอ้ตีกูจะบอกอะไรให้มึงนะ คนอย่างมันอ่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกไล่มันกลับไปได้ก็ดีแล้ว
ท็อป
โอ้ ไอ้ตีมึงตบกูทำไมวะ
ไอ้ท็อปมึงพูดแบบนี้ออกมาได้ไง มึงยังเป็นคนอยู่ไหม ถ้าไม่มีไอ้ฝ่าในวันนั้นอ่ะมึงคิดเหรอว่าพวกกูจะมีวันนี้ วันนี้ไอ้ฝ่าพี่ชายมันมาหามันคงไปกินของดีแล้วมั้ง
นั่นน่ะดิของล่าปากมาแล้วล่ะ
พี่ตีพี่ท็อป
เอ้าไอ้ฝ่าพี่ชายเองมาหาไม่ใช่เหรอโผล่มานี่ได้ไงวะ
พวกพี่สองคนอะอยากเข้าไปทำงานในเมืองไหม
เฮ้ยอยากดิ
อยาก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  แต่แต่ว่าพวกกูอ่ะไม่มีคนรู้จักในเมืองเลย
มีสิพี่ชายกูนี่ไงเขาอะกำลังหาคนไปทำงานในเมือง มีใครอยากไปบ้าง
กูกู
งั้นกูไปด้วยกูไปด้วย
งั้นดีเลยงั้นพวกเราอ่ะไปกันหมดนี่แหละ
ใช่พวกกูสามคนอ่ะไปกันหมดนี่แหละ แต่ว่าแต่ฝ่า มึงมีอะไรหรือเปล่าวะ
คือไม่มีอะไรไปไปไปรีบไปได้แล้วเดี๋ยวไม่ทัน เฮ้ยพวกมึง
มึงอยู่ทำไมวะ
พวกมึงไปเถอะกูไม่ไปละ
อ้าวแล้วทำไมมึงไม่ไปวะ
บ้านกูอะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อยู่พวกมึงก็รู้ถ้ากูไปแล้วอะใครจะดูแลวะอีกอย่างอะบรรยากาศก็ไม่ดีรถลาก็เยอะฝุ่นก็เยอะพวกมึงไปเถอะ
เฮ้ยไปด้วยกันเถอะนะไป
มึงรีบไปเถอะพี่ชายกูรออยู่ไปไปไปเดี๋ยวไม่ทันไปไปไปรีบขึ้นรถได้แล้วไป
ท็อป
ฟ้าแล้วนี่นายไม่ไปเหรอ
ฮัลโหลแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ผมว่าจะไปทำงานในเมือง
พี่เจครับ ผมไม่ไปแล้ว บริษัทพี่อะรับพนักงานแค่สองคน พวกเราสามคนอะใครไปก็เหมือนกัน
โอกาสแบบนี้มีแค่ครั้งเดียวนะเว้ย
ผมเข้าใจพี่ พวกเขาสองคนอะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ดีที่สุดของผมทั้งเก่งทั้งขยัน พี่พาพวกเขาไปเถอะ
นายคิดดีแล้วใช่ไหม
ผมคิดดีแล้วพี่เจขอบคุณมากนะครับ
โชคดี
เฮ้ยมึงดูพวกเขาคุยอะไรกันวะ
ช่างมันเถอะ ใช่คนที่ชื่อฝ่าไปไหนแล้ว
เออไปทางนู้นแล้วครับ
ไอ้ฟ้า นี่มึงจะไปไหนวะ ไอ้ท็อปอะ จองร้านอาหารหรูไว้
พุ่งไปเถอะ กูมันก็แค่ไอ้บ้านนอก ไม่คู่ควรหรอวะ
ไอ้ท็อป
กู เคยมีเพื่อนคนหนึ่ง เราเติบโตหัวเราะร้องไห้และผ่านความยากลำบากมาด้วยกันต่อมา มีโอกาส ที่พวกเราอ่ะ จะได้เข้าไปทำงานในเมือง และเพื่อนคนนั้นอ่ะ ได้เสียสละให้กู แต่กู กลับลืมเพื่อนคนนั้นไป ตอนนี้ กูเสียใจมาก กูไม่รู้ ว่ามันอ่ะจะให้อภัยกูได้ไหม ไอ้ฟ้า กูขอโทษ
ไอ้ฟ้า
พี่ท็อป พี่อย่าทำแบบนี้
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ